สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมบอสจากโชว์รูม PB USED CAR นะครับ ก็ได้เจออีกแล้ว ก็ต้องมาเจอผมก็ต้องรู้สินะครับว่าเรามีรถสวยรถดี ราคาถูกจับต้องได้มา วันนี้นะครับมาถึงคิวของตัวรถ MITSUBISHI ATTRAGE ตัวนี้นะครับเหมาะกับช่วงของโควิดนี้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวผมมาบอกครับว่ามันคืออะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนนะครับว่าคันนี้มันสวยยังไงบ้าง มาตามมาครับ นี่นะครับก็จะมีของตัวชุดแต่งนะครับรอบคันนะครับผมจะเป็นของตัวไฟหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ สีตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับผมจะเป็นล้อแม็กนะครับ ยางที่ผมดูเนี่ยก็ ยังใช้ได้ยาวครับ ดูแล้วสเกิร์ตนะครับผมก็มีคู่ครับ เรียกว่าชุดแต่งเนี่ยมีรอบคันเลยก็ว่าได้ คือถ้าเกิดสมมุติว่าทางคุณลูกค้าเห็นเนี่ยจะบอกคันนี้สวย คือเป็นรถอีโก้คาร์เครื่องพันสองที่ประหยัดน้ำมันนะครับผมพร้อมกับว่าคันนี้ ราคาที่ผมตั้งเนี่ยผมตั้งแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน เป็นตัว MITSUBISHI ATTRAGE ตัวรองท็อปนะครับผมระบบไฟฟ้ารอบคัน ถ้าจองนะครับจาก YouTube นะครับแคปหน้าจอมานะครับลดอีกหมื่นหนึ่งทันที พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะครับผมตามนโยตามเงื่อนไขของโชว์รูมนะครับแถมนะครับผมรับประกันฉุกเฉินนะครับให้อีกหนึ่งปีนะครับผมเฉพาะลูกค้าที่จองนะครับตอนนี้เท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีดียังไงบ้าง สีเทาดำแน่นอนลูกค้าเห็นแล้วแหละสีเนี้ยผมบอกได้เลยครับว่า เงากริบและที่สำคัญคือสวยคลาสสิกอ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าคันนี้ ผมอยากบอกเลยว่าเป็นหนึ่งเป็นภาพนางฟ้าเพราะว่ารถเลิศเนี่ยน็อตเลิศไม่เคยมีแกะเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับจากด้านหลังก่อนแล้วกัน อ่านี่เลยครับ น็อตเลิศเห็นไหมครับสภาพน็อตเนี่ยเอี่ยมมากเลยครับผมไม่มีแกะเลยครับผมทุกตัวนี่นี่เม็ดองเม็ดอาร์คนี่จากโรงงานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมคันนี้ก็ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอะไรเลยนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมเครื่องมือล้ออะไรอยู่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ห้องโดยสารเครื่องพันสองเนี่ยของตัว MITSUBISHI ATTRAGE เนี่ยออกแบบมาเนี่ยเป็น city car ที่สามารถใช้ในเมืองงานเอ้ยใช้ในเมืองได้จริงและค่อนข้างจะกว้างด้วยข้างหลังนะครับผม คือจะบอกว่าไอ ตัวกระเป๋าเนี่ยใส่ใบใหญ่ๆได้สบายๆถุงก๊อฟเนี่ยวางยาวได้เลย ผมว่าโอเคเลยนะรถ city car ราคาเท่านี้เองแค่ประมาณ สองแสน นิดๆเองครับผม ผ่อนเดือนละประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ สี่พัน กว่าบาทเอง เดี๋ยวเรามาดูครับมาดูห้องเครื่องก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อันนั้นแอน ห้องเครื่องนะครับก็ สไตล์เครื่องพันสองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอย่างที่บอกครับรถคันนี้สวยงามมากน็อตเนิร์ดไม่มีแกะเลย บอกว่ากริบมากเลยครับออกรถกับผมไปเนี่ยอยากบอกเลยว่าก่อนออกไปเนี่ยมีเช็คระบบไฟนะครับของทัวร์ทำสปารถให้นะครับเช็คระดับน้ำให้ทุกอย่างให้เลยเรียกว่าออกไปเนี่ยเหมือนรถใหม่ทุกอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารกันดีกว่าครับว่า เอ๊ะแล้วเครื่องพันสองมันจะกว้างไหมอ่ะ เดี๋ยวผมมานั่งให้ดูเดี๋ยวครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับ เนี่ยนิ่งเงียบ อ่า ตัวนี้นะครับระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ ก็จะมีของตัวนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ด้านนี้นะครับผม อ่า ราคา สองแสนนิดๆ แต่ออปชั่นครบ มีแอร์แบ็กนะครับ ความปลอดภัยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่นะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับผม เกียร์อัตโนมัติสี่ speed นะครับผม วิทยุ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
อ่าเข้าเซ็ต
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เครื่องแรงดนตรีเพราะ
ข้าพระพุทธเจ้า
นี่ครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นั่งก็สบายครับ ไม่มีปัญหาครับผม อ่ะ เดี๋ยวตากล้องมานั่งนี่ดีกว่า มา มานั่งคู่กันเร็ว อธิบายให้ อ่า เข้ามาเลยครับ นี่ครับ คือผมว่ารถ city car เนี่ยของตัวมิตซูเนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงไหนไหมครับ มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเราจ่ายเงินแค่นิดเดียว แล้วออปชั่นทุกอย่างมันครบ คือถ้าเรามองว่าเราใช้เงินเนี่ยในการซื้อรถเนี่ยความคุ้มค่าถ้ามันมาก่อน คันนี้ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าแน่ๆเลย และอย่างหนึ่งคันนี้นะครับ เหลือแค่จาก สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ลดหมื่นหนึ่งเหลือ สองสองเก้า และแถมว่าฟรีดาวน์มีแถมรถฉุกเฉินให้ต่างหาก และที่สำคัญสุดคืออะไรรู้ไหมครับ ผ่อนต่อเดือนเนี่ยประมาณแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง และแถมว่าโปรโมชั่นตอนนี้มีเยอะมาก ลองติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ นี่ก็จะมีระบบแอร์นะครับผมวิทยุนะครับผม แน่นอน Airbag เอ บี เอส ตัวนี้ก็มีกระจกให้ด้วย จริงๆ รถรถของตัว Eco Car หลายๆ คันเขาก็ไม่มีกระจกตัวนี้ให้นะ นี่ยังมีให้เลยประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่าข้างหลังเนี่ยมันจะกว้างขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวก่อนอ่าอ่ะผมนั่งหลังแล้ว จะสังเกตว่าพอผมนั่งหลังแล้วเนี่ย บนหัวเนี่ยผมจะค่อนข้างจะกว้างมากอยู่เลยครับผม กว้างอยู่แล้วนี่ครับเบาะด้านหลังเนี่ยเราสามารถดึงขึ้นมาได้ด้วย อืม โอเค สบาย คือถ้าเราเดินทางไกลเนี่ย ผมอยากบอกเลยนะครับว่าเป็นรถ city car คันนี้มันนั่งได้ ห้า คนจริงๆ รถ city car บางคันเนี่ยมันจะอัดมากแต่ MITSUBISHI ATTRAGE เนี่ยเขาทำมาเนี่ยแบบกว้างขวางนั่งสบาย ถ้าเกิดว่าเราเป็นรถครอบครัวเนี่ยไปต่างจังหวัดในเมืองผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนเนี่ยที่เท้าแขนก็มีที่วางที่วางแก้วน้ำก็โอเค ผมว่าคันนี้ผ่านอย่างนี้ครับ ยังไงผมขออนุญาตนะครับ คันนี้นะครับ อยากฝากคุณลูกค้าเลยเหลือคันสุดท้ายครับในโชว์รูมผม โชว์รูมผมอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งห้าเก้านะครับ ติดกับซอยรามคำแหงหนึ่งห้าเก้าเลยมานิดเดียวครับเห็นโชว์รูมนะครับ พี บี รถบ้านเกรด A เขียวๆเลยครับติดถนนใหญ่นะครับผมเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับผมถ้ามาไม่ถูกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ โทรมาได้เลย ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ยังไงคลิปหน้าผมจะเอารถที่ราคาดีราคาถูกมานำเสนอต่อนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ